เฮ้ย ใครอะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  โอ้ยเยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะ โอ้ยเยอะ เฮ้ย เฮ้ยใครอะ ใครอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครอะไรอะ กล้องอยู่ไหนวะ หากล้องไม่เจอวะ เฮ้ย หากล้องไม่เจอเนี่ย หากล้องไม่เจอ เอ้า กูหากล้องไม่เจอ กล้องอยู่ไหนอะ ผมหากล้องไม่เจอ
อะไร
หากล้องไม่เจอไม่รู้กระเด็นไปไหนอะ
เอ้า บ้าเปล่า
เจอ ผมเข้าไปหาไม่เจอเมื่อกี้เนี่ย
นี่อะไร อะไรของมึง
กล้องไม่รู้ไปไหนหากล้องไม่เจอเมื่อกี้เนี่ย
มึงไว้ตรงไหน
ผมกระเด็นเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้กระเด็นไปไหน
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย มึงแล้วมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงล่วงไหนเนี่ยมึงโดนอะไรเนี่ย
ผมก็เรียนไปอ่ะมันจะบีบคอผมอ่ะ
แล้วมึงจำไม่ได้เหรอคือยังไงคือมึงเอากล้องไปไหน
ผมกระเด็นไปตรงที่นอนกล้องไม่รู้ไปไหนอ่ะ
อะไรของมึงวะ มึงกลับบ้านดูไหน กดอะไรเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องมา เปิดอะไรเปิดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ผมโดนบอก
มันทำอะไรก็อยู่ตรงไหน ตรงไหน
ทำไมผมวิ่งลงไปเนี่ย
นั่งสตินั่งสติกระจกนี่เหรอครับเดี๋ยวนี้ต้องมีเลือด ไปหาพวกกูเนี่ย
อยู่ในไอ้สดเจ็บมันมืดไปหมดเลย เออ เออ ตกตรงนี้
นี่มึงดูในไหน กล้องมันขยับแล้วเนี่ย เฮ้ย
โอ้กล้องเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไป หรือมึงล้มตรงไหนไปตรงนั้น
ครับ
ของสติดีๆไป เฮ้ยนรกไอ้สัตว์
เฮ้ย
กล้องมันมันมึงไปไหนมันกล้องมาส่องเรา
ไหนผมผมยืนขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงอ้าว อยู่ข้างหลังนี้ไอ้นี่นี่กล้องอยู่ข้างหลัง เฮ้ยเดี๋ยว กล้องมันส่องมึงกับกูเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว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  เฮ้ยพี่ ผมดูในไลฟ์ก็จะหาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันเป็นยืนอยู่ตรงประตูนี้ ดูในตู้ในตู้ดูตู้ดูตู้ก่อนเลย
เดี๋ยว ตู้ไหนวะ ก็ดูหมดแล้วทุกตู้ดิ มี
แล้วมึงล่วงตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ร่วงตรงนี้
โอ้ยเฮียกูก็จะประสาทแดกกับมึงนะเนี่ย กูเริ่มเสียวแล้วไอ้เฮียตั้งแต่แม่งส่องกูแล้วเนี่ย
ใช่ผมกลัวแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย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 
ครับ
มีเศษเศษไม้ทุบอยู่ไหน
ทุบอยู่นี่
เหี้ย อย่างนี้วะ
เฮ้ย
แม่งต้องใช้เครื่องดู จี พี เอส แน่เลย เสียงมันใกล้เนี่ยคอมเมนต์นะผมเห็นคอมเมนต์อยู่เลย เฮ้ยบนบนเขาบอกบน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 เสียงมันไม่ได้ยินเสียงผมชัดใช่ไหม เนี่ยผมอยู่กลางเตียงกันเนี่ย แล้วก็ยกที่นอนดูเนี่ยดูใต้เตียงอยู่เนี่ย
ได้ผม
เอ้าไอ้เหี้ย
ยกที่นอนขึ้นนะพี่
มีไหมหลังตู้
ไม่มีครับ
เปิดในตู้ เดี๋ยว ไอ้นี้ในลิ้นชักมีมันมีจบให้เหี้ยไม่อยากจะเล่นเลย
เฮ้ยเฮ้ย หาไม่เจอว่ะ
ไปดูในที่นอนนี่
ผมดูแล้วที่นอนพี่
ดูหลายทีแล้วว่ะเดี๋ยว ยกพี่ แม่งกูก็ ดูก้มดู
ไม่มีครับ
มีอะไรไหม ไม่มี
มี
เขาบอกข้างบนตู้ ไม่มีผม กูกูส่องอยู่อ่ะ เอาอีก
ครับ
เมื่อกี้ไม่มีผ้ายัน
พยานมาจากตรงไหน
เฮ้ย เมื่อกี้ผ้ายันไม่มี
ใช่
แต่ตอนเนี้ยมันมีผ้ายันอยู่ข้างบน
ใช่
ดูดีได้ไหม
ใครอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ผมว่าผมกระเด็นมาทางนี้นะ
มามึงกระเด็นมาทางนี้เหรอ
ใช่ ต้องมาจากนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้จับไว้
ครับ
จับนี่ไว้จับแผ่นนี้ไว้จับไว้
มันผมกระเด็นมาทางนี้นะ
โอ้ไอ้เหี้ย
เอาเว้ย
เฮ้ย แม่งสติประสาทแดกแก นี่เกิน
เอา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแขนเลือดออกเลย
ไม่เอาอะไรเอ๊ะแขนมึงเลือดออกไหนแต่มึงดูในไลน์ดิ
ไม่ได้รู้ไรเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ ครับ ตู้ ตู้อยู่ตู้ เฮ้ย ตู้อยู่บนตู้ ก็บนตู้ถ้ามุมนี้ก็ต้องบนตู้ที่มียันดิ
ฮะ
เดี๋ยวพี่พี่เพื่อน ตู้บนตู้ที่มียันดิ
ตัวไหนวะ
เหี้ยมึงเจ็บไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อยู่บนยัน
นั่นไงพายัน
ก็กล้องอยู่บนยันน่ะ
ก็ผมไม่ถึงไงพี่
เฮ้ย ไอ้นี่
ครับ
หยิบหยิบ
หยิบไม่ถึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 
ครับ
เดี๋ยว เฮ้ยไอ้บ้ากูแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะเดี๋ยวพี่แป๊บนึงตั้งสติก่อน เฮ้ย คือตอนแรกหนึ่งและไม่มียัน
ใช่
เอาเว้ย
ตอนนี้มันไม่มี
เอาเอ้ยลมลม เอากูเหวอไอ้เหี้ยเห็นตัวเองไงไรมึงได้ยินไหม
ได้ยิน
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเท่าไหร่หนึ่งหมื่นคนหรอครับ
ผมจะจบ
ก็มึงชนเนี่ยคือบอกแล้วสติถ้าเกิดไม่มีผนังกั้นมึงเผลอมึงตกบันไดอีก